สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ 6,600 ล้านคุ้มอย่างแน่นอนเทียบผลงานฮาแลนด์กับ 6 แนวรุกของทางเชลซี โดยงานนี้เปรียบเทียบผลงานของทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะฮะกับ 6 แนวรุกของทางนักเตะเชลซีแล้วมีข่าวว่าสิงห์บลูนั้นพร้อมจ่ายให้ดอร์ทมุนด์กว่า 6,600 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษเอาจริงนะผมทุ่มเงินกว่า 150 ล้านปอนด์หรือประมาณ 6,600 ล้านบาทให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พิจารณาปล่อยเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนอกจากนั้นรายงานยังระบุด้วยว่าดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์นั้นก็อยากจะย้ายไปค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นเดียวกันหากมีข้อเสนอเข้ามาและการเจรจาย้ายสังกัดระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์นั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี สำหรับผลงานของฮาแลนด์ไว้ปีรายนี้ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อเทียบกับทางทิโมแวนเนอร์แทมมี่อับราฮัมโอลิเยชิรูไคส์ฮาเวิร์ดคริสเตียนพูลิซิสและก็ฮาคิมซีเยส 6 แนวรุกเชลซีในฟุตบอลอังกฤษนั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากประตูนะครับผมงานนี้เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ทำไปแล้วทั้งหมด 27 ประตู แทมมี่อับราฮัมทำมาแล้ว 6 ประตูทิโมแวนเนอร์ทำมาแล้ว 6 ประตูโอลิเยชิรูทำมาแล้ว 4 ประตูไคส์ฮาเวิร์ดทำมาแล้ว 4 ประตูคริสเตียนพูลิซิสทำมาแล้ว 4 ประตูแล้วก็ฮาคิมซีเยสทำไปแล้ว 2 ประตู ส่วนแอสซิสต์นั้นงานนี้ทิโมแวนเนอร์แอสซิสต์ไป 8 ครั้งเออร์ลิงบาวฮาแลนด์แอสซิสต์6ครั้งฮาคิมซีเยสแอสซิสต์3ครั้งไคส์ฮาเวิร์ดแอสซิสต์3ครั้งคริสเตียนพูลิซิสแอสซิสต์2ครั้งแทมมี่อับราฮัมแอสซิสต์1ครั้งและก็ชิรูแอสซิสต์0ครั้ง ต่อมานะผมนาทีเฉลี่ยนะฮะต่อประตูงานนี้เออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะผมเอาไป 89.2 นาทีต่อ 1 ประตูแทมมี่อับราฮัม 172.7 นะฮะนาทีต่อ 1 ประตูโอลิเยชิรู 186.8 ต่อ 1 ประตู ไคส์ฮาเวิร์ด 380 นาทีต่อ 1 ประตูคริสเตียนพูลิซิส 434 นาทีต่อ 1 ประตูทิโมแวนเนอร์ 434 นาทีต่อ 1 ประตูและก็ฮาคิมซีเยส 590 นาทีต่อ 1 ประตู ต่อมาก็จะเป็นนาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ สร้างโอกาสเฉลี่ยต่อเกมโดยงานนี้ฮาคิมซีเยสนะฮะ อยู่ที่ 2.6 ครั้งต่อเกมคริสเตียนพูลิซิสอยู่ที่ 1.3 ครั้งต่อเกมทิโมแวนเนอร์โอกาสเฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 ครั้งต่อเกม ไคส์ฮาเวิร์ดอยู่ที่ 1.1 ครั้งต่อเกมเออร์ลิงบาวฮาแลนด์อยู่ที่ 1.0 ครั้งต่อเกมแทมมี่อับราฮัมอยู่ที่ 0.8 ครั้งต่อเกมและก็ชิรูนะฮะอยู่ที่ 0.7 ครั้งต่อเกม ต่อมาก็จะเป็นเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จเฉลี่ยต่อเกมคือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับงานนี้พูลิซิสเอาไป 44.6% ฮาคิม ซีเยสเอาไป 51.9% เอริกบาฮาเรนเอาไป 61.1% ไคส์ฮาเวิร์ดเอาไป 50% จิโมแวนเนอร์เอาไป 35.7% แทมมี่อับราฮัมเอาไป 31.3% และก็ชิรูนะผมเอาไป 100% ส่วนการผ่านบอลเฉลี่ยต่อเกมนะฮะ ฮาคิม ซีเยสนั้นอยู่ที่ 79.1% ไคส์ฮาเวิร์ดอยู่ที่ 84% คริสเตียน พูลิซิสอยู่ที่ 82.9% ติโมแวนเนอร์อยู่ที่ 78.8% ชิรูอยู่ที่ 70.3% แทมมี่อับราฮัมอยู่ที่ 72.7% และก็เอริงบาฮาเรนนะผมอยู่ที่ 72.7% เช่นเดียวกัน และสุดท้ายโอกาสยิงเฉลี่ยต่อเกมในจุดเขตโทษนะฮะ งานนี้ชิรูเอาไป 3.5 ต่อ 1 ครั้งใน 1 เกม เอริงบาฮาแลนด์ 3.5 ครั้งต่อ 1 เกม แทมมี่อับราฮัม 2.8 ครั้งต่อ 1 เกม ทิโมแวนเนอร์ 2.7 ครั้งต่อ 1 เกม ฮาคิม ซีเยส 2.7 ครั้งต่อ 1 เกม คริสเตียน พูลิซิส 2.2 ครั้งต่อ 1 เกม และก็ทางไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะ งานนี้ 2 ครั้งต่อ 1 เกม มานะผมนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะฮะสถิติและก็ผลงานของกองหน้าของเชลซีกับทางฮาแลนด์เพราะฉะนั้นแล้วเงิน 6,600 ล้านบาทเนี่ยคุ้มอย่างแน่นอนทุ่มไปเถอะครับเสี่ยหมี เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดิคานิโอคอนเฟิร์มไบรท์จะปังกับเชลซีแม้จะมีกองเต้เล่นทับตำแหน่งกันก็ตามที โดยงานนี้ทางเปาโลดิคานิโอตำนานกองหน้าของทางเวสต์แฮมยืนยันได้เลยว่าดีแคนไบรท์สามารถประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หากย้ายซบเชลซีแม้จะมีเอ็นโกโลกองเต้เล่นทับตำแหน่งกับเขาอยู่ก็ตามที โดยดีแคนไบรท์แสดงให้คอลูกหนังทั้งโลกได้เห็นนะฮะผ่านศึกยูโร 2020 ว่าเขาแข็งแกร่งมากขนาดไหนซึ่งเอาจริงๆนะ หากใครตามเกมของเวสต์แฮมมาตลอดย่อมจะซึ้งถึงพรสวรรค์ของเขาดี และฟอร์มที่เรานั้นกำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่วูบวาบขึ้นมาแล้วก็หายไปเด็กคนนั้นมีอนาคตยิ่งใหญ่รออยู่อย่างแน่นอนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเชลซีถึงอยากได้ตัวกลับไปอยู่ด้วยอีกครั้งอย่างจริงจัง ผมได้ยินกับแฟนๆหลายคนบ่นมาว่าเชลซีนั้นจะซื้อไบรท์ไปเพิ่มทำไมในเมื่อมีเอ็นโกโลกองเต้อยู่แล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางทูเคิลเลยแม้แต่น้อย ไบรท์คนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของอาชีพการงานอายุอานามของเขาก็เหมาะสมกับไม่เกินเด็กเกินไปไม่แก่จนเกินไปร่างกายสูงใหญ่แข็งแกร่งและเมื่อประเมินจากศักยภาพด้านต่างๆแล้วผมเชื่อได้เลยว่าเขานั้นจะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกลางรับที่เก่งที่สุดในโลกได้อย่างแน่นอนแม้จะมีกองเต้ครองตำแหน่งเดียวกันอยู่ก็ตามที เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วิเคราะห์บรรดานักเตะส่วนเกินเชลซีใครบ้างควรจะรีบย้ายออกไปเพื่ออนาคตที่ดีหรือว่าที่สดใสกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเรามาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะผมในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ต้องย้ายออกไป เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันละกันเกป้า อาริสบารากา นายทวารดีกรีค่าตัวแพงที่สุดในโลกรายนี้ต้องตกเป็นพระรองในทีมเชลซีนับตั้งแต่การมาของเอดูอาร์ตเบนดี้ซีซั่นก่อนจะทำให้เจ้าตัวนั้นหลุดโผทีมชาติสเปนชุดลุยศึกยูโร 2020 ที่กำลังฟาดแข่งกันอยู่ณเวลานี้แต่หากดูฟอร์มในช่วงท้ายของซีซั่นก่อนนั้นต้องบอกว่าเกป้ามีดีเกินกว่าจะมาอยู่บนม้านั่งสำรองแม้จะมีจุดบกพร่องแต่ด้วยอายุอย่างน้อยจึงไม่เป็นการที่ดีต่อการพัฒนาการหากเขาต้องจมอยู่กับการเป็นมือสองของทีมบางทีการออกไปหาโอกาสในการลงเล่นด้วยสัญญายืมตัวอาจจะชุบชีวิตในด่านแข้งรายนี้ให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งก็เป็นได้ ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นอีธาน อัปปาดูปราการหลังสายเลือดเวลที่แม้จะถูกยกให้เป็น wonderkid ของสโมสรแต่ตลอดนะครับผมหลายปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นชุดใหญ่เลยคาดกันว่าปีหน้าคงยากที่แข้งวัย 20 ปีรายนี้จะเบียดขึ้นมามีพื้นที่ในเกมรับ บางทีสโมสรอาจตัดสินใจส่งต่อให้กับทีมอื่นๆยืมตัวไปใช้งานอีกครั้งเหมือนปีก่อนๆก็เป็นได้ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นมาลองซาอีกหนึ่งปราการหลังดาวรุ่งที่เชลซีคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อซีซั่นก่อนและก็ส่งต่อไปให้กับทางโปร์โต้ใช้งานโดยตลอด 1 ปีในโปรตุเกสเจ้าตัวแทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยจนหลายคนตั้งคำถามมาว่าเขามีดีพอที่จะเล่นให้กับทางสิงห์บลูแล้วหรือยังคนที่จะให้คำตอบได้คงจะมีแต่นายใหญ่โทมัสทูเคิลว่าพร้อมจะให้โอกาสอดีตดาวรุ่งจากทางนิชรายนี้หรือไม่ในฤดูกาลหน้า คนต่อมานะผมก็จะเป็นมาร์กอส อารอนโซ แบ็กจอมบุกชาวสเปนวัย 30 ปี ที่แม้ช่วงที่ทางทูเคิลเข้ามาใหม่ๆนั้น ดูเหมือนจะกลับมามีตำแหน่งในทีมอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นก็กลับเป็นซิเวล ที่เบียดแย่งพื้นที่ไปจนได้ จนทำให้เจ้าตัวนั้นตกเป็นตัวเลือกอันดับที่ 2 อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้อารอนโซคนนี้ก็มีข่าวกับหลายทีมในอิตาลีแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเลยนะ แต่สื่อหลายสำนักก็วิเคราะห์กันว่าสิงห์บลูอาจต้องเลือกเก็บใครสักคนหนึ่งไว้ ระหว่างเจ้าตัวและก็เอเมอร์สัน เจ้ามาเอเมอร์สัน แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอิตาลีแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยตลอดซีซั่นที่ผ่านมา เช่นเดียวกับทางอารอนโซที่เจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวผูกพันกับทีมดังในเซเรียอาหลายทีมเลยก็ว่าได้ ซึ่งด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปีนั้นเจ้าตัวยังพอจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง หากอยู่ถูกที่ถูกเวลา และแน่นอนว่าไม่ใช่ที่เชลซี เพราะฉะนั้นการย้ายออกจากทีมให้เร็วที่สุดจะยิ่งส่งผลต่ออาชีพการค้าแข้งของเขาในอนาคตอย่างแน่นอน คนต่อมา ดาวิเด ซัปปาคอสตา แบ็กชาวอิตาลีอีกหนึ่งรายที่ซีซั่นก่อนนั้นถูกส่งตัวให้กับทางเชนัวไปใช้งาน ซึ่งผลงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว ส่วนสถานการณ์ในทีมเชลซีแม้จะมีตัวหลักอย่างทางเจมส์และก็ทางเลือกอย่างทางโอดอยในตำแหน่งแบ็กขวา แต่ด้วยประสบการณ์ของซัปปาคอสตานั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทางทูเคิลนะฮะในซีซั่นหน้านั้นก็เป็นได้ โดยเดมูเอ บากาโยโกกองกลางชาวฝรั่งเศสที่ถูกสโมสรปล่อยยืมตัวมาแล้ว 3 ปีติดต่อกัน โดยสื่อตีข่าวมาว่าหลายทีมในอิตาลีนั้นจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม รวมถึงนักเตะเองก็อยากจะย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวกับทีมอย่างทางนาโปลีเจ้าตัวนั้นน่าจะเป็นยางอะไหล่ชั้นดีในแดนกลางชั้นยอด แต่อย่างไรก็ตาม ใครจะอยากเป็นตัวสำรองตลอดไป จึงไม่แปลกหากสุดท้ายทั้งสองฝ่ายจะตกลงแยกทางกันไปในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่นะผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เอามาพูดไว้ก่อน เพราะว่าเชลซีของเรานั้นดูแล้วเนี่ยมีตัวนักเตะค่อนข้างจะมากมาย และก็มีโอกาสที่ย้ายจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ